สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับวันนี้ผมแอดวินนะครับก็กลับมาพร้อมกับสารคดีโปเกมอนในตอนใหม่นะครับและสารคดีโปเกมอนตอนล่าสุดในวันนี้นะครับก็เป็นตอนที่เจ็ดของชุดกำเนิดโลกและตำนานนะครับใครยังไม่ดูหกตอนแรกก็ไปหาดูกันได้ใน playlist ของผมเลยนะครับใน playlist เนี้ยมันจะเป็น playlist ของสารคดีโปเกมอนโดยเฉพาะเลยนะครับก่อนอื่นผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่หายไปนานนะครับจริงๆแล้วผมมี live stream เกมทุกวันนะครับช่วงทุ่มครึ่งที่เพจ Penguin Hut นะครับแล้วก็เนื่องจากตอนนี้ผมมาทำงานเป็นสตรีมเมอร์เต็มตัวแล้วนะครับที่เพจก็เลยไม่ค่อยได้มาทักทายใน YouTube เท่าไหร่แต่ถ้าคิดถึงก็หรือว่าอยากคุยนะครับก็มาเจอกันได้ที่เพจเลยนะครับ และก่อนที่ผมจะเริ่มสารคดีโปเกมอนในวันนี้นะครับผมก็อยากจะขอบอกสิ่งที่อยากจะทำในคลิปต่อๆไปนะครับก็คือผมอยากจะนำเอาคอมเมนต์ต่างๆนะครับมาอ่านในช่วงท้ายของสารคดีแต่ละตอนดูนะครับใครที่มีประเด็นอะไรน่าสนใจหรืออยากจะคุย กันนะครับก็พิมพ์กันไว้ได้เลยนะครับในคอมเมนต์ของสารคดีในทุกๆตอนหลังจากนี้นะครับ ผมจะหยิบเอามาคุยแล้วก็ตอบกันในคลิปหน้านะครับ เอาละครับกลับมาที่สารคดีโปเกมอนของเรากันครับวันนี้เราจะไปพูดถึงดินแดนอโลล่านะครับภูมิภาคที่เจ็ดของโลกโปเกมอนนะครับดินแดนนี้เนี่ยจะมีต้นแบบมาจากเกาะฮาวายนะครับที่ภูมิภาคนี้เนี่ยจะมีการวางพื้นฐานทางระบบนิเวศแล้วก็เรื่องราวของดินแดนนี้ไว้อย่างดีเลยนะครับและในวันนี้ เราจะได้รู้จักกับการต่อสู้เมื่อห้าร้อยปีก่อนนะครับบททดสอบจากต่างมิติตำนานผู้กลืนกินแสงสว่างแล้วก็ต้นกำเนิดของคริสตัลแห่งพลังหรือว่าซีคริสตัลนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปพบกับสารคดีโปเกมอนชุดกำเนิดโลกและตำนานในตอนที่เจ็ดดินแดนอโลล่ากันเลยครับ
It's a whole new world we live in. It's a whole new way to see. It's a whole new place with a brand new attitude, but you still gotta catch 'em all. Be the best that you can be.
ในภูมิภาคอโลล่านี้นะครับมีสายพันธุ์ย่อยของโปเกมอนที่ถูกค้นพบนะครับก็คืออโลล่าโปเกมอนนั่นเองนะครับซึ่งอโลล่าโปเกมอนทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นโปเกมอนที่มาจากดินแดนคันโตทั้งสิ้นเลยนะครับดินแดนคันโตคือดินแดนที่หนึ่งที่ เราได้รู้จักกันนะครับจากซีรีส์โปเกมอนนะครับและหนึ่งในการอ้างอิงของภูมิภาคอโลล่ากับเกาะฮาวายซึ่งเป็นต้นแบบ ในการสร้างเกมภาคนี้ขึ้นมานะครับภูมิภาคนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่น่าพูดถึงอยู่นะครับก็คือเรื่องราวของยังกูสนะครับโปเกมอนพังพรแล้วก็อโลล่าโครัตตานั่นเองนะครับเดิมเดิมทีแล้วเนี่ยยังกูสไม่ใช่โปเกมอนดั้งเดิมของเกาะอโลล่านะครับแต่ว่ามันถูกนำเข้ามาโดยเรือนะครับมีเรือโดยสารจากดินแดนอื่นเนี่ยนำเอายังกูสเข้ามาที่เกาะอโลล่าเพื่อที่จะมากำจัดอโลล่าโครัตตาที่ดุร้ายนะครับเอาพังพรมากินหนูนั่นเองนะครับ แต่อาโรล่าโคราต้านั้นเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่หากินกลางคืนครับต่างกับยังกูสที่เป็นโปเกมอนหากินกลางวัน ซึ่งยังกูสจะล่าโปเกมอนเล็กๆเป็นอาหารนะครับและโคราต้าควรจะเป็นอาหารอันโอชะของเจ้ายังกูสแต่ด้วยความที่มันอยู่สลับเวลากันนะฮะทำให้สองโปเกมอนสองตัวนี้เนี่ยแทบไม่มีวันได้เจอกันในธรรมชาติเลยครับเหยื่อของยังกูสก็เลยกลายเป็นโปเกมอนประจำถิ่นตัวเล็กๆตัวอื่นๆแทนนะฮะ ซึ่งการนำยังกูสเข้ามาแพร่พันธุ์ในเกาะครั้งนี้เนี่ยมันกลายเป็นทำให้ดินแดนอโลล่ามีโปเกมอนแปลกถิ่นเข้ามาและทำให้ห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันปั่นป่วนนะครับทำให้โปเกมอนที่เป็นเหยื่อของดินแดนนี้มันต้องกุมกุมขมับเลยฮะว่าโอ้โหไอพวกมนุษย์นี่มันทำอะไรกันวะ เอาเอานักล่าเข้ามาเพิ่มนะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะไปตรงกับประวัติศาสตร์ของชาวฮาวายนะครับในโลกมนุษย์ของเรานะชาวเกาะฮาวายเนี่ยมันจะอยู่ ใกล้ๆประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเกาะฮาวายเนี่ยมีการเอาพังพรเข้ามาปล่อยในเกาะเพื่อกำจัดกับปัญหาหนูที่มันคอยกัดกินไร่อ้อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วพังพรที่นำเข้ามานะมันก็ล่าสัตว์ในเกาะฮาวายแทนนะครับเพราะว่า มันเป็นสัตว์หากินกลางวันนะครับในขณะที่หนูของฮาวายเนี่ยมันมันนอนหลับสบายอยู่นะมันหากินกลางคืน นะฮะพวกหนูก็สบายเลยเลยครับที่เกาะฮาวายนี่มันมันมันเป็นสิ่งที่เอ่อเกมภาคนี้เนี่ยเกาะภูมิภาคนี้มันเป็นเป็นต้นแบบที่อิงมาจากโลกของแห่งความเป็นจริงเลยนะครับ และที่ดินแดนนี้นะครับที่เกาะอาโรล่าในโลกโปเกมอนนะครับจักรวาลโปเกมอนของเรานะครับภูมิภาคอาโรล่านั้นประกอบไปด้วยเกาะใหญ่สี่เกาะด้วยกันนะครับและเกาะเทียมอีกหนึ่งเกาะที่สร้างโดยมนุษย์นะครับนั่นก็คืออ่าสี่เกาะแรกนะครับคือเกาะเมเลเมเล่เกาะอาคาล่าเกาะอูลาอูล่านะครับแล้วก็เกาะโพนี่นะครับแล้วเกาะสุดท้ายคือเกาะเทียมซึ่งมนุษย์สร้างขึ้นนะครับจะเรียกว่าสวนเอเธอร์พาราไดซ์หรือว่าองค์กรเอเธอร์เนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ และแน่นอนว่าในแต่ละดินแดนของโลกโปเกมอนเนี่ยมันจะต้องมีตำนานเล่าขานหรือว่าประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอยู่ด้วยนะครับซึ่งโปเกมอนในตำนานของภูมิภาคอโลล่านี้เนี่ยจะถูกเรียกว่า ผู้พิทักษ์ทั้งสี่แห่งอโลล่านะครับแล้วก็ยังมีตำนานอีกสอง สองตนนะค่อยพูดถึงทีหลังก็แล้วกันเราพูดถึงสิ่งที่เด่นที่สุดของอโลล่าคือผู้พิทักษ์ นะครับจะถูกเรียกว่าผู้พิทักษ์มากกว่าการใช้คำว่า Legendary หรือว่าตำนานนะครับ ผู้พิทักษ์ทั้งสี่เนี่ยจะคอยดูแลแล้วก็ปกป้องเกาะของตนเองจากภัยร้ายนะครับและได้รับการนับถือจากชาวอโลล่านะครับแต่จริงๆแล้วหากเทียบผู้พิทักษ์แห่งเกาะเหล่านี้กับโปเกมอนในตำนานจากดินแดนอื่นๆนะครับพวกมันยังมีความแตกต่างกันอยู่มากเลยนะครับเพราะว่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่นั้นเนี่ยจะมี นิสัยที่แตกต่างกันและเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ พวกเขาจะเป็นโปเกมอนในตำนานที่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวอยู่เยอะเลยนะครับถ้าหากว่านึกถึงโปเกมอนในตำนานในอดีตนะที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นซุยคุนเอนเต้นะครับ หรือว่าโฮโอลูเกียพวกนี้เนี่ยจะมีความน่าเกรงขามดูมีความเป็นเทพเจ้าในโลกโปเกมอนใช่ไหมฮะแต่ว่าเจ้าผู้พิทักษ์ทั้งสี่เนี่ย มันจะมีนิสัยที่มันแปลกประหลาดนะครับคล้ายๆกับเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะครับผู้พิทักษ์ทั้งสี่เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันแต่หลายๆตัวเนี่ยอ่าหลายๆตัวเนี่ยมันจะไม่มีส่วนที่เป็นขาเลยนะซึ่งก็ไม่ได้จำเป็นอะไรหรอกครับเพราะว่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ด้วยการลอยตัวนะพวกนี้มันบินบินได้ด้วยการลอยตัวนะครับ โดยผู้พิทักษ์ เกาะแรกนะครับเกาะเมเลเมเล่ก็คือเจ้าคาปูโคเคโคนะครับ คาปูโคเคโคเป็นโปเกมอนที่นิสัยขี้สงสัย เลือดร้อนแล้วก็ขี้โมโหนะครับนี่ฮะนี่คือโปเกมอนที่เป็นผู้พิทักษ์หรือตำนานของอโลล่านะแต่ว่าความ ความน่าเกรงขามในแบบเก่าๆที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันไม่มีเลยนะคาปูโคเคโคเหมือนกับวัยรุ่นเลือดร้อนเท่านั้นเองนะครับคาปูโคเคโคนั้นมันสามารถที่จะปี๊ดแตกขึ้นมาได้ง่ายๆเลยนะด้วยเรื่องแบบขี้ผงมากๆด้วยนะครับและผู้พิทักษ์ตนนี้เนี่ยพอมัน โกรธขึ้นมานะมันจะกลายเป็นโปเกมอนที่อันตรายขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่ถึงคาปูโคเคโคจะหัวร้อนง่ายนะครับมันก็ลืมง่ายเช่นกันนะครับพอเมื่อมันระเบิดพลังแห่งความโกรธออกมานะครับมันก็แทบจะลืมไปทันทีเลยว่าเอ๊ะใครทำให้มันโกรธมันโกรธเพราะอะไรอะไรแบบนี้นะครับและที่พำนักของคาปูโคเอโคนะครับที่คนในเกาะเมเลเมเล่สร้างให้เนี่ยก็คือวิหารแห่งการต่อสู้นั่นเองนะครับ คาปูโคเอโคนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเสกเมฆสายฟ้าขึ้นมาได้ นะครับและมันยังสามารถที่จะกักเก็บพลังงานสายฟ้าไว้ในร่างกายของตนได้อีกด้วยนะครับคาปูโคเอโคเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ที่ปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นบ่อยที่สุดนะครับเนื่องด้วยนิสัยที่มันขี้สงสัยนะครับผู้คนในเกาะเมเลเมเล่เนี่ยก็คงจะต้องรู้จักการวางตัวเมื่ออยู่ต่อหน้าคาปูโคเอโคกันหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าทำอะไรผิดไปนะอาจจะเดือดร้อนได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าคาปูโคเอโคอาจจะทำร้ายได้นะครับ และผู้พิทักษ์ของเกาะที่สองนะครับเกาะอาคาร่านะครับก็คือคาปูเทเทฟูนะครับผู้พิทักษ์นี้เนี่ยมีหน้าตาที่ดูสดใสน่ารักน่าเอ็นดูแต่ว่าเราต้องอย่าให้มันหลอกเราได้นะจากรูปลักษณ์นี้นะครับเพราะว่าคาปูเทเทฟูนั้นมีนิสัยที่สวนทางกับหน้าตาอย่างถึงที่สุดเลยนะครับเพราะว่า คาปูเทเทฟูเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ที่มีนิสัยโหดร้ายที่สุด ในผู้พิทักษ์ทั้งสี่ตนนะนี่สีชมพูแบบนี้นะ โดยในโปเกเด็กของเกม Generation ที่เจ็ดนะครับได้เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า คาปูเทเทฟูคือผู้พิทักษ์ที่โหดร้ายอย่างตรงไปตรงมาและไม่เคยรู้สึกสำนึกผิดต่อความโหดร้ายที่อาจเกิดขึ้นจากมันแม้แต่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็อยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับเพราะว่าคาปูเทเทฟูเองก็เป็นที่นับถือในเกาะอาคาร่าแห่งนี้เหมือนกันนะคาปูเทเทฟูนั้นเนี่ยสามารถที่จะรักษาและฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่คนแล้วก็โปเกมอนได้นะครับด้วยการโปรยประกายแสงออกมาจากร่างกายของมันนะครับและแน่นอนครับว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ที่คาปูเทเทฟูเนี่ยได้ใช้พลังนี้ในการช่วยเหลือ สรรพสิ่งในเกาะอาคาร่าอยู่บ้างนะครับไม่งั้นมันก็คงจะไม่ได้รับการบูชาแบบนี้นะครับ และผู้คนของเกาะอาคาร่าเนี่ยก็ได้สร้างวิหารแห่งชีวิตนะครับ เพื่อเป็นที่พำนักของคาปูเทเลฟูนะครับที่ได้ชื่อวิหารแห่งชีวิตเนี่ยผมผมเชื่อว่ามาจากความสามารถในการรักษาและฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ผู้พิทักษ์ตนที่สามนะครับก็คือ คาปูบูลูลูนะครับคาปูบูลูลูนั้นคือผู้พิทักษ์แห่งเกาะอูลาอูล่านะครับเขาเป็นผู้ ผู้พิทักษ์ที่อาศัยอยู่ที่วิหารแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับคาปูบูลูลูตนนี้เนี่ยเขาจะมีนิสัยที่ขี้เกียจนะครับไม่ชอบทำอะไรเลยแต่เมื่อถึงเวลาต่อสู้เนี่ยผมคิดว่าคาปูบูลูลูน่าจะเป็นผู้พิทักษ์ที่น่ากลัวที่สุดนะครับเพราะว่าคาปูคาปูบูลูลูนั้นเนี่ยเขาจะมีพิษสงอยู่รอบตัวเลยนะครับทั้งเขาอันทรงพลังที่ใช้ขวิดศัตรูนะครับนอกจากนี้นะครับเขายังชอบใช้ส่วนที่เป็นกระดิ่งนะครับที่คล้ายๆกระดิ่งด้านล่างนะครับในการจับต้นไม้ทั้งต้นนะแล้วก็ฟาดใส่ศัตรูอีกด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับความสามารถที่น่ากลัวที่สุดของคาปูบูลูลูก็คือการควบคุมต้นไม้พืชพันธุ์ทุกชนิดในป่านะครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนะครับคาปูบูลูลูสามารถสั่งการให้ต้นไม้หรือเถาวัลย์นะครับรัดคู่ต่อสู้ให้แน่นแล้วก็ใช้เขาขวิดเข้าอย่างจังนะครับถ้าศัตรูยังรอดอยู่นะฮะคาปูบูลูลูก็จะงัดเอาต้นไม้ทั้งต้นมาฟาดให้แหลกกันไปข้างเลยนะฮะอันนี้คือโอ้โหน่าจะโหดที่สุดของผู้พิทักษ์แล้วนะครับ แต่โชคดีนะครับที่คาปูบูรูรูเนี่ยมีนิสัยขี้เกียจนะครับแล้วก็ไม่ชอบความขัดแย้งนะครับเพราะถ้ามันเกิดความขัดแย้งต้องต่อสู้มันก็จะต้องออก action ทำนู่นทำนี่นะคาปูบูรูรูไม่ทำครับชอบนอนเฉยๆมากกว่านะครับมันจึงมักจะสั่นกระดิ่งตรงส่วนที่คล้ายหางของมันเนี่ยเพื่อบอกตำแหน่งของตัวเองให้สรรพสิ่งในเกาะรู้นะครับจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับมันยังไงล่ะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดอยู่นะฮะ คาปูบูลูลูนั้นเนี่ยเขาจะถูกบูชาในฐานะของตัวตนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่านอกจากความสามารถในการควบคุมพืชพันธุ์ต่างๆได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถมอบพลังชีวิตและทำให้ต้นไม้ต่างๆงอกงามอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยครับ ผมก็เลยไม่แปลกใจเลยนะครับที่ผู้คนของอูลาอูล่าเนี่ยได้สร้างวิหารแห่งความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเพื่อเป็นที่พำนักของคาปูบูลูลูนะครับ แต่จุดเริ่มต้นที่คาปูบูลูลูทำให้ต้นไม้ต่างๆอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำเพื่อสรรพสิ่งหรืออะไรหรอกนะครับไม่ไม่ได้มีความตั้งใจที่แบบว่าเป็นฮีโร่ขนาดนั้นเพราะว่าตัวคาปูบูลูลูเองก็จะไปดูดซับเอาพลังงานจากต้นไม้ให้กลายมาเป็นกำลังของตัวเองในที่สุดครับ แต่มันก็คงจะไม่ได้ดูดพลังงานคืนทั้งหมดจากป่านะครับระดับของความเจริญงอกงามมันก็เลยยังมากพอที่จะทำให้มนุษย์รู้สึกว่าเออคาปูบูลูลูตนนี้เนี่ย ทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์และรู้สึกเคารพขึ้นมานะครับ แหมเป็นโปเกมอนในตำนานนี้ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับคาปูบูลูลูนะครับ ส่วนผู้พิทักษ์แห่งเกาะตนที่สี่นะครับก็คือคาปูเรฮิเรนะครับผู้พิทักษ์แห่งเกาะโพนี่นั่นเอง นะครับผู้พิทักษ์ตนนี้เนี่ยเขาพำนักพักพิงอยู่ที่วิหารแห่งความหวังนะครับคาปูเรฮิเรนั้นถือเป็นผู้พิทักษ์ที่มีความน่าเกรงขามแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในผู้พิทักษ์ทั้งสี่ตน นะครับมันมีพลังที่สามารถที่จะควบคุมน้ำได้และกระแสน้ำในมหาสมุทรเองก็เป็นแหล่งกำเนิดของพลังของคาปูเรฮิเรด้วยเราสามารถจะพูดได้ว่าต้นกำเนิดพลัง ของคาปูเรฮิเรนั้นแทบจะไม่มีวันหมดเลยนะครับเพราะว่ามาจากกระแสน้ำมาจากคลื่นน้ำในทะเลนะฮะ พลังพิเศษของคาปูเรฮิเรนั้นจะคล้ายกับของซุยคุนมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือพลังในการชำระล้างสายน้ำที่สกปรก ให้กลับมาใสสะอาดได้ แต่ถึงจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่และน่าเกรงขามที่สุดในบรรดาผู้พิทักษ์ทั้งสี่แห่งอโลล่านะครับคาปูเรฮิเรนั้นกลับไม่ใช่โปเกมอนที่ใจดีหรือใจเย็นอะไรนะครับเราควรจะเรียกว่าเยือกเย็นมากกว่า นะครับเพราะมีเรื่องเล่าว่าบางครั้งมนุษย์หรือโปเกมอนที่เข้าหาคาปูเรฮิเรด้วยความมุ่งร้ายหรือไม่สงวนท่าทีให้ดีแล้วเนี่ยเขาผู้นั้นก็จะพบกับความหายนะอันยิ่งใหญ่นะครับในตำนานนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกไว้เท่าไหร่ว่าความหายนะอันยิ่งใหญ่เนี่ยคือโดนทำร้ายถูกฆ่าให้ตายหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าแน่นอนแล้วครับว่าคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆนะครับ นอกจากนี้คาปูเรฮิเรยังพำนักอยู่ในจุดที่มีหมอกหนาทำให้เขาเนี่ยเป็นที่เคารพแล้วก็เกรงขามต่อมนุษย์แล้วก็โปเกมอนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผู้พิทักษ์ทั้งสี่นี้จริงๆแล้วเป็นโปเกมอนในตำนานที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากนะครับและแตกต่างจากโปเกมอนในตำนานที่ได้รับการนับถือจากดินแดนอื่นๆนะครับเพราะว่าพวกเขาทั้งสี่ตนไม่ใช่โปเกมอนที่ญาติดีต่อกันนะ ถึงจะมีนิสัยขี้เกียจขี้สงสัยขี้โมโหหรือนิ่งสงบอย่างไรก็ตามนะหน้าที่หลักของผู้พิทักษ์ก็คือการปกป้องรักษาดินแดนของตัวเองนะครับดังนั้นในอดีต หลายร้อยปีก่อนเมื่อเกิดสงครามขึ้นผู้คนแต่ละเกาะก็ทำสงครามกันครับต่อสู้กันผู้พิทักษ์แต่ละตนเนี่ยก็จะเข้าร่วมสงครามด้วยครับแล้วก็ช่วยเหลือในการต่อสู้เพื่อให้เกาะของตัวเองพ้นภัย แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยด้วยความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากสงครามเนี่ย ผู้พิทักษ์ทั้งสี่จึงเลือกที่จะเลิกข้องเกี่ยวกับมนุษย์ครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นการทำให้ผู้คนในดินแดนอาโลล่ามองเห็นถึงผลร้ายของสงครามและท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้สร้างวิหารขึ้นมาแล้วก็หยุดสงครามที่ห้ำหั่นกันทำให้ดินแดนอโลล่าทั้งสี่เกาะเนี่ยกลับสู่ความสงบสุขในที่สุดครับ แต่ถึงผู้พิทักษ์ทั้งสี่จะพำนักอยู่แต่ในเกาะของตนนะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งพวกเขาทั้งสี่จะออกมาประลองกำลังกันมาวัดฝีมือกันว่าใครคือผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยครับคือ สิ่งที่ผมบอกว่า ผู้พิทักษ์ทั้งสี่ตนมีความเป็น เอกลักษณ์แตกต่างจากโปเกมอนในตำนานตัวอื่นนะครับนี่จู่ๆก็มี วันดีคืนดีออกมาสู้กันเพื่อวัดกันว่าใครแข็งแกร่งที่สุดนะครับทำให้ผู้คนของอโลล่าเนี่ยได้เห็นสุดยอดการต่อสู้ที่เป็นการฟาดฟันกันด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของผู้พิทักษ์ทั้งสี่ตนนะครับ การต่อสู้ที่มันสุดแสนชุลมุนของผู้พิทักษ์ทั้งสี่เนี่ยมันก็เลยเป็นต้นกำเนิดของการต่อสู้แบบ Battle Royale ที่ชาวอโลล่าได้จำลองมานะครับเห็นพวกผู้พิทักษ์สู้กันโอ้โหสี่ สี่สี่ตนตะลุมบอลนะฮะ ชาวอโลล่าเห็นว่าโอ้โหยิ่งใหญ่ดีก็เลยจัดเป็นการแข่งขันขึ้นในยุคปัจจุบันครับ นอกจากวีรกรรมการเข้าร่วมสงครามของผู้พิทักษ์ทั้งสี่แล้วเนี่ยยังมีอีกสองสุดยอดวีรกรรมที่พวกเขาได้เคยทำไว้เมื่อประมาณห้าร้อยปีก่อนนะครับวีรกรรมนี้ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือที่เก็บไว้ที่ห้องสมุดของเมืองมาลีนะครับหนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า The Life of Alola หรือแปลเป็นไทยได้ว่าแสงแห่งอโลล่านั่นเองนะครับ วีรกรรมแรกที่ผู้พิทักษ์ทั้งสี่ได้ทำไว้ก็คือการต่อสู้กับโปเกมอนแห่งแสงจากต่างมิติ นะครับโปเกมอนแห่งแสงจากต่างมิตินั่นก็คือโซกาเลโอและลูนาอาร่านั่นเองครับ ในอดีตนั้นโปเกมอนในตำนานทั้งสองตนนี้เนี่ยได้เดินทางมาที่ดินแดนอโลล่าและได้ต่อสู้กับผู้พิทักษ์ทั้งสี่ ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าทำไมโซกาเลโอและลูนาอาร่า จะต้องมาเจาะจงสู้กับเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่ด้วยแต่การต่อสู้เนี่ยจบลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับและผู้พิทักษ์ทั้งสี่พ่ายแพ้ให้กับโปเกมอนแห่งแสงทั้งสองตนนี้อย่างง่ายดายนะครับ แต่การพ่ายแพ้นี้เนี่ยไม่ได้จบลงด้วยการฆ่าฟันหรือการทำลายล้างนะครับเพราะว่าหลังจากการต่อสู้จบลงโซกาเลโอและลูนาอาร่าได้มอบหินคาปูเนียมซีให้กับผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับเพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถใช้ท่าไม้ตายพิเศษที่มีชื่อเรียกเหมือนกับตัวพวกเขาเลยนะครับก็คือ Guardian of Alola หรือแปลว่าผู้พิทักษ์แห่งอโลล่านั่นเอง ท่าไม้ตายที่ได้รับมาจากหินคาปูเนียมซีเนี่ยจะช่วยให้จิตวิญญาณแห่งดินแดนสามารถดึงพลังงานจากพื้นพิภพของอโลล่าออกมาได้นะครับแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูอย่างเต็มกำลัง หลังจากที่โซกาเลโอและลูนาอาร่าได้มอบหินนี้ให้กับเหล่าผู้พิทักษ์แล้วเนี่ย โปเกมอนแห่งแสงทั้งสองตนยังได้สร้างคอสมอกขึ้นมามากมายเพื่อให้ผู้พิทักษ์ทั้งสี่ได้ดูแลแล้วก็ชุบเลี้ยงจนเติบโตนะครับและวันหนึ่งโปเกมอนแห่งแสงทั้งสองตนนี้ก็จะกลับมารับเหล่าคอสมอกนี้กลับไปนะครับซึ่งจากเหตุการณ์นี้ผมมองว่า โซกาเลโอและก็ลูนาอาร่าน่าจะต้องการทดสอบผู้พิทักษ์ทั้งสี่มากกว่ามาที่นี่เพื่อที่จะห้ำหั่นกันนะครับ และในเหตุการณ์นี้ภาพแห่งการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของโซกาเลโอและลูนาอาร่าก็ได้เป็นที่ประจักษ์ไปทั่วกันในดินแดนอโลล่าผู้คนแห่งอโลล่าก็เลยนับถือทั้งโซกาเลโอและ ลูนาอาร่านะครับให้เป็นโปเกมอนในตำนานของดินแดนนะครับโดยโซกาเลโอเนี่ยจะเป็นโปเกมอนแห่งแสงอาทิตย์และลูนาอาร่าเป็นโปเกมอนแห่งแสงจันทร์ นะครับจะจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วโซกาเลโอและลูนาอาร่านั้นเดิมทีเป็นโปเกมอนที่เดินทางมาจากมิติอื่นซึ่งโปเกมอนประเภทนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะถูกเรียกว่า Ultra Beast นะครับแต่ด้วยความที่โปเกมอนแห่งแสงทั้งสองตนนี้เนี่ยมาถึงดินแดนนี้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้สร้างความเสียหายไม่ได้มีความมาดร้ายอะไรนะครับแถมยังมอบพลังให้กับผู้พิทักษ์ทั้งสี่ด้วยก็เลยได้รับความเคารพในฐานะของโปเกมอนในตำนานประจำดินแดนครับ และโปเกมอนในตำนานทั้งสองตนนี้เนี่ยยังถูกเชื่อว่าเป็นร่างพัฒนาของคอสมอกด้วยนะครับโดยโซกาเลโอจะเป็นร่างพัฒนาของคอสมอกเพศผู้และลูนาอาร่าเป็นร่างพัฒนาของคอสมอกเพศเมียนั่นเองครับ โซกาเลโอและลูนาอาร่านั้นสามารถที่จะสร้างพลังงานได้อย่างไม่ ไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับซึ่งพลังงานของทั้งสองก็คือพลังงานแห่งแสงนั่นเองนะครับ เอาล่ะไหนๆเราก็พูดถึงโซกาเลโอแล้วก็ลูนาอาร่ากันมาแล้วนะครับก่อนเราจะไปพูดถึงวีรกรรมอย่างที่สองของผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับเรามารู้จักกับโซกาเลโอแล้วก็ลูนาอาร่ากันให้มากกว่านี้กันดีกว่าครับโซกาเลโอนั้นถูกขนานนามว่าเป็นสัตว์ร้ายผู้กลืนกินดวงอาทิตย์นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีร่างพิเศษของตัวเองที่เรียกว่าร่างแสงอาทิตย์เจิดจรัสหรือว่า Radiant Sun Face นั่นเองนะครับเมื่อโซกาเลโอเข้าสู่ร่างนี้แล้วเนี่ยดวงตาที่สามของโซกาเลโอเนี่ยจะปรากฏขึ้นที่หน้าผากนะครับและเขาจะสามารถปลดปล่อยแสงสว่างออกมาได้เหมือนกับดวงอาทิตย์เลยนะครับทำให้ช่วงเวลากลางคืนที่มืดสนิท กลับกลายเป็นเหมือนตอนกลางวันได้เลยนะครับและขั้วตรงข้ามของโซกาเลโอก็คือลูนาอาร่านะครับ ลูนาอาร่าเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นสัตว์ร้ายผู้เรียกดวงจันทร์นะครับความสามารถของลูนาอาร่านั้นก็จะตรงข้ามกับโซกาเลโอก็คือเธอจะสามารถดูดซับพลังแสงสว่างรอบๆตัวและทำให้กลางวันกลายเป็นค่ำคืนที่มืดมิดได้ นะครับและตอนที่ลูนาอาร่าสยายปีกออกมาเพื่อที่จะดูดซับแสงสว่างความมืดที่ค่อยๆเกิดขึ้นพร้อมกับแสงสว่างที่มุ่งตรงไปยังลูนาอาร่านั้นเนี่ยจะทำให้เกิดภาพที่เหมือนกับค่ำคืนที่แสนงดงามครับและร่างพิเศษของลูนาอาร่าที่ได้รับแสงมาอย่างเต็มเปี่ยมเนี่ยจะถูกเรียกว่าร่างจันทร์เต็มดวง ในร่างนี้ดวงตาที่สามสีแดงของลูนาอาร่าจะเปิดขึ้นที่หน้าผากเช่นกันและตัวเธอจะส่องสว่างเหมือนกับพระจันทร์เต็มดวงเลยครับแต่ทั้งนี้เมื่อลูนาอาร่าดูดซับแสงสว่างไปเธอจะไม่ได้ทำให้ท้องฟ้ามืดสนิทนะครับเพราะว่าแสงก็จะไปอยู่ที่ตัวลูนาอาร่าทำให้เธอเป็นเหมือนกับตัวแทนแห่งแสงจันทร์ไปเลยครับ ทั้งโซกาเลโอและลูนาอาร่าเนี่ยจะมีความสามารถในการเปิดประตูมิติและยังสามารถที่จะเดินทางผ่านห้วงอวกาศได้ด้วยนะครับและนอกจากนี้แสงที่ออกมาจากตัวของโปเกมอนทั้งสองยังส่งผลต่อการวิวัฒนาการของโปเกมอนอย่างลูกาลูกันด้วย นะครับเอาละครับตอนนี้เราก็รู้จักกับโปเกมอนในตำนานแห่งดินแดนอโลล่าไปแล้วเรามาพูดถึงวีรกรรมที่สองของเหล่าผู้พิทักษ์แห่งอโลล่ากันครับ วีรกรรมที่สองของผู้พิทักษ์แห่งอโลล่าทั้งสี่นั้นถูกบันทึกเอาไว้อย่างลับๆ เขียนไว้ในเศษกระดาษที่อยู่ในหนังสือที่ถูกซ่อนเอาไว้อีกทีในห้องสมุดของเมืองมาลีนะครับ คือลับมากๆเลยไม่รู้ว่าทำไมจะต้องลับขนาดนั้นนะครับ วีรกรรมที่สองนี้เกิดขึ้นในอดีตเช่นกันครับ และผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์แรกนะครับ ในตอนนั้นมีโปเกมอนปริศนาที่ถูกบันทึกไว้ในชื่อผู้ช่วงชิงแห่งแสงสว่างนะครับ ได้บุกมาที่ดินแดนอาโลล่า แล้วก็ดูดกลืนแสงสว่างจากดินแดนอาโลล่าไปหมดเลยนะครับ ทำให้เกาะอาโลล่าเนี่ยอยู่ในความมืดมิดมองอะไรไม่เห็นนะครับ เหล่าผู้พิทักษ์ทั้งสี่เนี่ยได้ออกมาร่วมกันต่อสู้กับโปเกมอนปริศนาดังกล่าว เพื่อที่จะคืนแสงสว่างให้กับดินแดนของตนเองนะครับ แต่โปเกมอนปริศนาที่ว่านี้คือใคร ทำไมเขาต้องมาช่วงชิงแสงสว่างจากดินแดนอาโลล่าด้วย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโปเกมอนปริศนาตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ จริงๆแล้วโซกาเลโอและลูนาอาร่านั้นเป็นหนึ่งในโปเกมอนแห่งแสงทั้งสามตนนะครับ จริงๆโปเกมอนแห่งแสงมีสามตนนะครับ และโปเกมอนแห่งแสงตนที่สามก็คือโปเกมอนที่ถูกเรียกว่าผู้ช่วงชิงแสงสว่างนั่นเองครับ ผู้ช่วงชิงแสงสว่างตนนี้มีชื่อว่าเนครอสมานั่นเอง เนครอสมานั้นมีร่างกายที่เหมือนกับคริสตัลเกาะสีดำสนิทที่ดูชั่วร้ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ร่างจริงของเขาในอดีตนั้น เขาเองก็เหมือนกับโซกาเลโอและลูนาอาร่า เพราะว่าเขาสามารถที่จะสร้างแสงสว่างของตัวเองขึ้นมาได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะครับ แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นอะไรนะครับ ในเหตุการณ์นั้นอาจจะเป็นการต่อสู้หรืออุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้เนคอสมาได้รับบาดเจ็บสาหัส ถ้าหากว่าเป็นการต่อสู้คงจะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มาก หรือถ้าหากว่าเป็นอุบัติเหตุผมก็เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุอาจจะอุกกาบาตชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าโปเกมอนแห่งแสงทั้งสามตนเนี่ยเขาจริงๆเขามีต้นกำเนิดมาจากในอวกาศนะครับด้วยเหตุการณ์นั้นนะครับเนคอสมาได้ได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้เขาสูญเสียความสามารถในการสร้างแสงสว่างไปครับ จริงๆแล้วเนคอสมาก็สร้างได้เหมือนกัน และร่างกายของเนคอสมาก็ถูกลดพลังจนเหมือนกับคริสตัลสีดำสนิท ในร่างนี้เนคอสมาจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก แล้วก็เจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาทำให้เนคอสมาเนี่ยจะต้องออกเดินทางผ่านมิติต่างๆไปยังโลกอื่นๆ เพื่อที่จะช่วงชิงแสงสว่างของโลกนั้นมาเป็นของตัวเองนะครับ และหนึ่งในมิติที่เนคอสมาเดินทางมาก็คือโลกโปเกมอนที่ดินแดนอโลล่านี้เองนะครับ ในตอนนั้นเนคอสมาได้กลืนกินแสงสว่างไปมากมาย รวมถึงได้กลืนกินเอาโซกาเลโอและลูนาอาร่าเข้าไปในร่างของตัวเองด้วยนะครับ ร่างที่เป็นสีดำเกราะคริสตัลสีดำของเนคอสมาเนี่ยได้เกาะติดกับร่างของโซกาเลโอและลูนาอาร่านะครับ เนคอสมาที่ได้รับพลังแห่งแสงมากพอเนี่ยทำให้เขาสามารถระเบิดพลังอันตราขึ้นมาได้นะครับ และการระเบิดพลังนี้จะทำให้เนคอสมากลับเข้าสู่ร่างจริงของตัวเองนั่นก็คือร่างอันตราเนคอสมามังกรแห่งแสงนั่นเองนะครับ ร่างที่แท้จริงของเนคอสมานั้นเป็นร่างที่ดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามจนได้รับสมญานามว่าท่านผู้เจิดจรัสเลยทีเดียวนะครับและในเหตุการณ์ที่ดินแดนอโลล่าต้องมืดมิดเพราะถูกอันตราเนคอสมากลืนกินแสงสว่างไปจนหมดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ตนรวมถึงผู้กล้าแห่งอโลล่าต่างๆพวกมนุษย์นะครับได้ร่วมกันต่อสู้ครับพวกเขาได้ใช้พลังของตัวเองได้ใช้พลังของซีคริสตัลในการโค่นอันตราเนคอสมาลงจนได้นะครับ เมื่ออันตราเนคอสมาพ่ายแพ้เนี่ยแสงสว่างก็ถูกปลดปล่อยคืนสู่ดินแดนแห่งอโลล่าครับ รวมทั้งร่างของโซกาเลโอและก็ลูนาอาล่าที่ถูกดูดกลืนไปก็ถูกคืนกลับมาเช่นกันนะครับ เนคอสมาที่ไร้ซึ่งพลังแห่งแสงเนี่ยก็ต้องกลับสู่ร่างที่เขาต้องทนทรมานจากความเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาได้หายไปจากดินแดนแห่งอโลล่าแต่ผู้คนที่ดินแดนนี้ก็เชื่อว่าเนคอสมานั้นไม่ไม่สามารถหนีไปได้ไกลนะครับเนคอสมาอาจจะหลับอยู่ที่ใต้ดินของดินแดนนี้นั่นเองจริงๆแล้วในตอนที่เนคอสมาเขาบาดเจ็บสาหัสและสูญเสียร่างจริงของเขาไปในอดีตนะครับร่างกายที่เป็นแสงของเขาเนี่ยได้กระจัดกระจายไปทั่วจักรวาลนะครับจริงๆแล้ว เนคอสมาเขาจะไม่มีร่างเนื้อนะครับ ร่างของเขาจะเป็นแสงเลยเป็นแสงโฟตอนนะครับ ตอนที่เกิดการบาดเจ็บสาหัสขึ้นมานะครับร่างของเขาที่เป็นแสงเนี่ยแตกออกนะครับกระจัดกระจายไปทั่วจักรวาลในดินแดนอโลล่าก็เช่นกันนะครับแสงสว่างของเนคอสมาได้ตกผลึกกลายเป็นหินซีคริสตัลนั่นเองนะครับแล้วก็ได้กระจัดกระจายอยู่ทั่วดินแดนดังนั้นหนึ่งในพลังที่ผู้คนแห่งอโลล่าได้ใช้ในการต่อสู้กับอันตราเนคอสมาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือพลังของเขาเองนะครับและการกระทำของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากความมุ่งร้ายมาตั้งแต่ต้นนะครับแต่ว่าเนคอสมาในร่างคริสตัลสีดำนั้นเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดและต้องการแสงสว่างกลับคืนมายังร่างของตัวเองเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดนั้นนะครับและหากไม่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องสูญเสียร่างที่แท้จริงไปผมเชื่อว่า อันตราเนคอสมานั้นควรจะได้รับ ความยกย่องให้เป็นโปเกมอนแห่งแสงที่เก่งกาจที่สุดในบรรดาโปเกมอนแห่งแสงทั้งสามตนด้วยนะครับและควรจะได้รับการเคารพบูชาดั่งโปเกมอนในตำนานแห่งอโลล่าเช่นกันนะครับ เมื่อได้รู้ความจริงแบบนี้แล้วเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าอันตราเนคอสมาเนี่ยเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่มีชะตากรรมที่น่าเห็นใจที่สุดในจักรวาลโปเกมอนเลยนะครับเพราะว่าทั้งหมดที่เขาทำไปเนี่ยคือเขาทำไปเพราะว่าเขาต้องการที่จะอยู่ในร่างที่ไม่ต้องทนทนทุกข์ทรมานแล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดเท่านั้นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จากเหตุการณ์การต่อสู้อันแสนดุเดือดในคราวนี้เนี่ย ผู้พิทักษ์ทั้งสี่แห่งอโลล่าก็ได้รับการยกย่องอีกครั้งเพราะว่าพวกเขาสามารถที่จะปกป้องดินแดนอโลล่าและยังช่วยปลดปล่อยโซกาเลโอและลูนาอาร่าออกมาได้อีกด้วยนะครับเนื้อหาในเกมเนี่ยไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าทำไมตำนานวีรกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ถึงถึงได้ถูกเก็บเอาไว้อย่างลับๆนะครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผู้คนในดินแดนอโลล่าที่เคยก่อสงครามห้ำหั่นกัน และก็สร้างความแตกแยกให้แก่ตัวเองพวกเขา เคยสามัคคีกันร่วมมือกันกับเหล่าผู้พิทักษ์และเอาชนะสุดยอดพลังอย่างอันตราเนคอสมาที่อยู่ในร่างจริงได้นะครับและนี่คือพลังแห่งทีมเวิร์กนะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมไปรู้สึกว่าท่าไม้ตายของอันตราเนคอสมาจะเรียกว่า เพลิงเผาผลาญสวรรค์นะครับชื่อชื่อท่านี่คือแบบ ดูยิ่งใหญ่มากๆนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือตำนานแล้วก็เรื่องเล่าต่างๆจากดินแดนอโลล่านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าฮะแล้วก็เรื่องราวแห่งอโลล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังไม่จบอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าผมจะขอยกยอดไปพูดใน อี พี หน้ากันแล้วกันนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงโปเกมอน จักรกลแห่งดินแดนในอดีตของอโลล่านี้นะครับแล้วก็ อันตราบีสแห่งอโลล่าอีกสักหน่อยนะมีมีอันตราบีสอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบรายการนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจผมกันด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่หายไปนานนะครับแต่ว่าก็กลับมาแล้วนะครับ อยากเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งมาคุยกันเยอะๆในคอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ
I could swear it's been seven hundred degrees in here since you came in.